เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ทำไมครับปรุงยานั่นแหละ ปรุงยาโอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาปรุงยากันไฟกันนะครับ ซึ่งส่วนผสมก็มีประมาณนี้เลย นี่ Nether wart สอง อี magma cream อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ โอเค ส่วนผสมแรกก็คือ Nether wart เนาะที่เรารู้กันแล้ว โอเค Nether wart ใส่เข้าไปครับตัวนี้ โอเค <coughs> ตัวนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยนะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่เกี่ยวเลยอย่า พอใส่ Nether wart ไปแล้วก็ใส่นี่ครับ magma cream อะไรนี้เนี่ย ใส่ลงไปเลย โอเค ส่วนผสมก็แค่สองอย่างนี่แหละครับ ที่ใช้โอเคนะ พอทำเสร็จ นี่ครับ มันก็จะได้ยามาเนี่ยสีส้มมาเนี่ย ในสีส้มมาเนี่ยเนาะ นี่ประมาณนี้เลยตอนนี้ในเกม Minecraft เวอร์ชัน 0.14.3 ครับ โอเค อันนี้ก็ จะทำให้ดูกันสักหนึ่ง อันนี้ก็ เป็นยังไง อันนี้ก็ redstone นะเพิ่ม เวลานะ ผมจะใส่ส่วนผสม redstone ไปแค่หนึ่งอันก็พอ อันนี้3 นาทีละ หนึ่งนะ นี่3 นาทีนะ แล้วผมจะมาเอาส่วนในนี้ พอใส่ redstone เข้าไปมันจะกี่นาทีลองดูนะ นี่ครับ8 นาทีนะครับ แต่ ถ้านี่ครับ8 นาที ถ้าใส่ redstone เข้าไป แต่ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย ใส่ เป็นนะ มัน fail ไปได้ยังไงเนี่ย gunpowder แล้วกัน glowstone สงสัยคือมันจะ fail ไป ไม่รู้ทำไมมันใส่ไม่ได้ ปกติมันใส่ได้นะครับ เนี่ย มาดูเลย ใส่ gunpowder กันไป เข้าไปนะฮะ นี่ครับ นี่สังเกตได้ว่ามันจะเป็นแบบยาปลาอะไรพวกนี้แต่เวลามันจะ ไม่คอยใครเลย มา ผมจะมาลองดู ว่า มันใช้ได้จริงหรือไม่ โอเค โอเคนะครับ นี่ครับปรุงยา เอ๊ะ นี่ยากันไฟนะครับ นี่สมมติว่าเราเข้าไป เห็นไหม แล้วมันจะติดไฟอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราป่า เนี่ยครับ มันจะมีประมาณนี้ขึ้นมา แล้วเราลองโดน นี่ครับ นี่ครับจะ ครับ มันจะแบบ โดนไฟได้ พูดง่ายๆ โอเค นี่ก็เพิ่งทำมาสดๆใหม่ๆ อันนี้ไม่เกี่ยวกับฝนเลยครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพูดซ้ำทำไมเนี่ย อย่าลืมกดซับสไครบ์กดติดตาม มันก็เหมือนกัน กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย โอเค บ๊ายบาย โอเค <laughs> พูดแค่นี้เองเหรอ โอเค โอเคอยู่ได้แหละ